แจ่มใสสายย่อ เรื่องชาตินี้ไม่ขอเป็นอนุผลงานการเขียนจากฉางโกโลเย่นะคะ นักเขียนที่มีพระเอกคลั่งรักหนักมากจากตำหนักมากกว่ารักค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ทะลุมิติไปอยู่ในยุคโบราณตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ มีความรู้ทั้งด้านศาสตร์และศิลป์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่เก่งมากๆเลยแหละ แต่เธอไม่สามารถใช้ชีวิตตามใจได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือต้องรักษารูปร่างเนี่ยให้ผอมให้สวยนะคะ เพื่อว่าจะต้องไปเข้าจวนเป็นอนุของขุนนางคนใดคนหนึ่งค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าพระเอกของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเก่งนะคะ แถมยังเปย์นางเอกของเราด้วยทั้งขนมด้วยทั้งอาหารคาวหวานโหเป็นแบบนี้นางเอกของเราจะไม่หลงรักได้ยังไง แต่ในเมื่อถ้าต้องไปอยู่เป็นอนุของพระเอกอะนางเอกของเราอะเขาจะยอมเหรอคะนั่นคือสิ่งที่เขาอะไม่อยากจะเป็นมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้านักอ่านอยากรู้ว่าเรื่องราวของทั้งสองคนนี้จะลงเอยยังไง อย่าลืมไปติดตามได้ในชาตินี้ไม่ขอเป็นอนุ 5 เล่มจบนะคะ สามารถช็อปเล่ม 1 ถึงเล่ม 4 ได้แล้ววันนี้นะคะ